ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจรรยาชดาชัย ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านทับเสียม ภูมิลำเนาอยู่จังหวัดสุโขทัยค่ะ เริ่มบรรจุรับราชการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2538 ณ โรงเรียนวัดหนองติม อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว จากนั้นปีพุทธศักราช 2548 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียน บ้านทับเสียม อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วค่ะ
เหมือนคำสัตย์สัญญาที่
หลังจากสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ครูก็ตั้งใจว่าจะนำความรู้ที่เรามีอยู่ถ่ายทอดให้กับ นักเรียน และเด็กๆ ให้เขาอ่านออกเขียนได้มีความรู้ สามารถช่วยเหลือตนเอง ช่วยเหลือครอบครัวและช่วยเหลือสังคมได้
ราชการที่ดี
20 ปีที่อยู่ที่นี่ ทางโรงเรียนของเราได้ความอนุเคราะห์รับการสนับสนุนจากชาวบ้านทับเสียมทับสยาม ทั้งผู้ปกครองนักเรียน ผู้นำชุมชน วัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานอื่น คอยสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนเรา ให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้น ครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทางโรงเรียนของเราจะได้รับการสนับสนุนที่ดีอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ให้ไป ฉันภูมิใจที่
ส่วนผู้บริหารและคณะครู โรงเรียนบ้านทับเสียม พวกเราอยู่กันแบบพี่แบบน้อง มีอะไรก็ช่วยเหลือแบ่งปัน ซึ่งกันและกันทำให้การทำงานไม่กดดัน ผลลัพธ์ของงานก็ออกมาดี ก็ขอฝากท่านผู้บริหารและคณะครู ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนของเรา เพื่อให้เด็กของเราได้รับการส่งเสริมที่ดี ได้รับโอกาสที่ดี เพื่อให้เขาได้เป็นอนาคตที่ดีของชุมชนสังคมต่อไป
โชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบ
1 ปีที่ได้ร่วมงานกับคุณครูจรรยาชฎาชัย ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจ ที่จะพัฒนานักเรียนพัฒนาโรงเรียน ให้มีความเจริญก้าวหน้า ด้วยความเสียสละทุ่มเท ทั้งกำลังกาย ทั้งทรัพย์ส่วนตัว ทั้งเวลา เพื่อให้นักเรียนได้ก้าวหน้า คุณครูเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ พี่น้องเพื่อนครูผู้ร่วมงาน รวมถึงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆนักเรียน เป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนความพอเพียง มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังความสามารถ ถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์ด้วยความรักความเมตตา เพื่อหวังว่าลูกศิษย์จะเจริญเติบโตเป็นคนดีเป็นพลเมืองดีของสังคม ก็จึงไม่แปลกใจที่คุณครูจรรยาชฎาชัยนะคะ จะเป็นที่รัก ที่เคารพของลูกศิษย์แต่ละรุ่นสืบต่อกันมานะคะขอบคุณความดีที่คุณครูได้เพียรปฏิบัติตลอดระยะเวลา 35 ปี จนครบวาระเกษียณอายุราชการในปีนี้นะคะ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้คุณครูจรรยาชฎาชัยและครอบครัว มีแต่ความสุขความสมหวัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆตลอดไปค่ะ
สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำ
ภาพจำที่พวกเราคณะครูโรงเรียนบ้านทับเสียม จากที่ได้ทำงานร่วมกันมากับคุณครูจรรยาชฎาชัย หรือที่เราเรียกกันอย่างสนิทสนมว่าพี่อ้อย พี่อ้อยจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการปฏิบัติตน ด้านการทำงาน พี่อ้อยก็จะคอยให้คำแนะนำกับน้องๆได้ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นด้านการแก้ปัญหาต่างๆ ที่เราพบเจอ พี่อ้อยจะเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับน้องๆได้เสมอ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นพี่อ้อยก็คือพี่อ้อยจะเป็นแบบอย่างที่ดีมากในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ ทุกๆเช้าเราเห็นพี่อ้อยมาโรงเรียนเป็นคนแรก แล้วก็จะกลับบ้านค่ำกว่าคนอื่น โดยเฉพาะหลังจากเลิกเรียนแล้ว พี่อ้อยก็จะยังมาสอนเด็กๆที่เขาช้า ที่เขายังเรียนไม่ทันเพื่อน ใช้เวลาส่วนตัว โดยที่ไม่ได้คิดอะไรนอกเหนือจากอยากให้เด็กมีความรู้ให้ลูกศิษย์ได้พัฒนาตนเอง ก็เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตของข้าราชการทุกคน น้องๆทุกคนก็รู้สึกภูมิใจ แล้วก็รู้สึกใจหายที่จะต้อง ได้จากกันในช่วงเวลาเกษียณของพี่อ้อย ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาดีๆที่พี่อ้อยจะได้พักผ่อน แล้วก็จะได้กลับไปทำในสิ่งที่ตัวเองรักมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายต้องขอขอบคุณที่พี่อ้อยได้ให้คำแนะนำน้องๆในทุกๆเรื่อง ขอบคุณที่ ความทรงจำและก็สิ่งดีๆที่ได้ทำงานร่วมกัน ขอบคุณค่ะ
ที่ทำตามได้จริ
สุดท้ายนี้ขอฝากข้อคิดให้กับลูกๆนักเรียนทุกคน พวกเรามีทักษะ มีจุดเด่น มีความถนัดที่แตกต่างกัน อย่าไปด้อยค่าตนเอง เอาตนเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น พยายามหาสิ่งที่เราถนัดและทำมันให้ดีที่สุด ครูคอยเฝ้ามองดูนักเรียนอยู่ ครูเป็นกำลังใจให้นะคะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน